ในตอนนั้นเนี่ยถึงกับหยุดอ่านหนังสือ แล้วก็ค่อยๆเดินลงบันไดมาอย่างช้าๆดูให้แน่ใจครับว่ามันมีคนเดินตามลงมาจริงๆหรือไม่ พอเดินมาถึงยังที่พักบันไดครับระหว่างชั้น2กับชั้น1ก็เลยค่อยๆหันหลังกลับไปมอง สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาพบกันกับผมครับ nuenglc วันนี้นั้นเป็นช่วงที่ห่างหายกันไปนานพอสมควรครับกับช่วงหลอนต่างแดนนั่นเองห่างหายกันไปหลาย EP เลยครับกับเรื่องราวความสยองขวัญที่เกิดขึ้นในต่างประเทศเรื่องราวความสยองขวัญในวันนี้ถูกส่งตรงมาจากปีนังประเทศมาเลเซียเลยแหละครับซึ่งเป็นประสบการณ์สยองขวัญที่เกิดขึ้นใน ตึกแห่งหนึ่งครับที่เป็นอาคารพักอาศัยหรือที่เรียกว่าอพาร์ตเมนต์หรือหอพักนั่นเองจะหลอนและสยองขวัญสู้กับผีในไทยเราได้หรือไม่ก่อนจะเข้าไปชมรับฟังกันก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมแชร์เรื่องราวเรื่องนี้ไปเพื่อนของคุณรับฟังเป็นเพื่อนนะครับถ้าคุณนั้นไม่กล้าฟังคนเดียว สำหรับเรื่องราวความสยองขวัญในวันนี้นะครับจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้ดีๆเพราะว่าเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังนั้นเป็นประสบการณ์ตรงมาจากผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งครับซึ่งตัวเขานั้นขอไม่ประสงค์ออกนาม เรื่องราวความสยองขวัญในวันนี้เกิดขึ้นที่ปีนังประเทศมาเลเซียครับต้องพาทุกคนย้อนกลับไปในช่วงสมัยที่เขานั้นอายุเพียงแค่ 13-14 ปี ด้วยความที่ว่าตัวเขาเนี่ยเป็นเด็กที่ไม่ชอบอยู่บ้านครับเป็นเด็กที่ชอบเล่นซนชอบออกไปเล่นข้างนอกบ้านกับเพื่อนๆออกไปหาอะไรทำกับเพื่อนๆในช่วงเวลากลางวันแล้วก็มักจะกลับบ้านมาอีกทีเนี่ยช่วงเวลาประมาณเย็นๆแล้วล่ะครับนอกจากกลุ่มเพื่อนๆที่พากันไปเล่นสนุกแล้วเขาเองนั้นยังชอบไปเล่นบ้านของชาฟิกด้วยครับนั่นก็คือพี่ชายของเขานั่นเอง บ้านของชาฟิกนั้นตั้งอยู่ไม่ไกลจากบ้านเขาเท่าไหร่ครับสามารถเดินปั่นจักรยานไปมาหาสู่กันได้และบ้านของชาฟิกนี้นั้นลักษณะเหมือนจะเป็นตึกครับมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่สมัยก่อนชาวปีนังช่วงนั้นเนี่ยชาวบ้านเขามักจะทุบบ้านนะครับแล้วก็ยกขึ้นมาเป็นตึกแทนก็คือสร้างตึกขึ้นมาแทนแต่ในสมัยนั้นเนี่ยมีไม่กี่ตึกหรอกครับที่เขามาทำเป็นเหมือนกับเป็น หอพักหรือว่าเป็นอพาร์ตเมนต์อยู่ในตอนนั้น สภาพบ้านของชาฟิกมันค่อนข้างที่จะเก่าแล้วก็ดูโทรมมากๆเลยครับคือดูจากภายนอกแล้วเนี่ยถ้าไม่รู้ว่าที่นี่คือบ้านของชาฟิกหรือว่าบ้านของพี่ชายเขาคงจะไม่กล้าเข้าไปอย่างแน่นอนครับ มีอยู่มาวันหนึ่งที่เขานั้นก็ไปเล่นสนุกที่บ้านของชาฟิกเหมือนกับทุกๆวันที่ผ่านมานั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าวันนี้เขากับพี่ชายนั้นต่างพากันเล่นจนเพลินเลยครับสนุกกันจนลืมวันลืมคืนกันเลยทีเดียวจำได้ว่าวันนั้นเนี่ยเล่นสนุกกับพี่ชายเขาจนฟ้าเนี่ยเริ่มมืดจนมันดึกมันดื่นเลยแหละครับกว่าจะได้กลับบ้านหลังจากที่ร่ำลากับพี่ชายที่ชื่อชาฟิกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาเองนั้นก็เดินออกมาจากห้องที่อยู่ภายในตึกนั้นแหละครับ ตึกนี้เนี่ยดีหน่อยที่มันมีลิฟต์ครับนับว่าโชคดีไม่น้อยเลยที่ไม่ต้องเดินลงบันไดลงไปในคืนนี้ ระหว่างที่ยืนรอลิฟต์อยู่ที่หน้าห้องพี่ชายของเขาก็เปิดประตูออกมาครับแล้วก็ยื่นหนังสือการ์ตูนเล่มหนึ่งมาให้บอกว่านี่อ่ะเอาไปเอาไว้อ่านแก้เหงา หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ยื่นมือไปรับหนังสือที่พี่ชายนั้นมอบให้ หลังจากรับหนังสือการ์ตูนมาก็ไม่รอช้าครับรีบแกะอ่านทันที ในระหว่างที่กำลังรอลิฟต์ไปเขาเองเนี่ยก็ยืนอ่านหนังสือไปครับเมื่อประตูของลิฟต์นั้นเปิดออกเขาเนี่ยก็เดินอ่านหนังสือการ์ตูนแล้วก็เดินเข้าไปในลิฟต์ทั้งๆที่ยังอ่านหนังสืออยู่ ระหว่างที่ลงลิฟต์ไปก็ยืนอ่านอย่างเพลิดเพลินครับ สักพักหนึ่งเสียงกริ่งของลิฟต์เนี่ยมันก็ดังขึ้นและประตูลิฟต์นั้นก็ถูกเปิดออกครับ ในระหว่างที่ประตูลิฟต์นั้นเปิดออกเขาเนี่ยก็ก้มหน้าก้มตาอ่านหนังสือแล้วก็เดินออกจากลิฟต์มา พอเดินออกมาได้สักระยะหนึ่งมีความรู้สึกเหมือนกับว่าบรรยากาศรอบๆข้างนี้ทำไมมันดูแปลกๆทำไมมันมืดพิกลพิกลยังไงไม่รู้ความรู้สึกตอนนั้นเนี่ยทำให้ตัวของเขาเนี่ยถึงกับต้องหยุดอ่านหนังสือครับแล้วก็เงยหน้าขึ้นมาดู ปรากฏว่าชั้นนี้มันไม่ใช่ชั้นล่างตามที่เขาอยากจะลงไปครับหันหลังกลับไปดูที่ลิฟต์ปรากฏว่าชั้นนี้เพิ่งจะชั้น3เองตอนนั้นเนี่ยถึงกับงงเลยครับว่าทำไมลิฟต์นี้ถึงเปิดออกมาที่ชั้น3ได้ ในระหว่างนั้นก็เดินกลับเข้าไปในลิฟต์อีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็กดปิดลิฟต์ไป แต่เหมือนกับว่ากดเท่าไหร่ครับลิฟต์เนี่ยมันก็ไม่ยอมปิดสักทีบางครั้งเนี่ยประตูมันปิดแต่ลิฟต์ก็ไม่ยอมลงชั้นหนึ่งครับตัวเขาเนี่ยก็ไม่รู้จะทำอย่างไรก็เลยต้องกดเปิดประตูลิฟต์แล้วก็เดินออกมาจากลิฟต์นั้นพอเดินออกมาก็เดินไปที่บันไดที่อยู่ห่างจากลิฟต์ไปพอสมควรครับกะว่าจะไม่ลงบันไดแล้วแท้ๆแต่สุดท้ายเนี่ยก็หนีไม่พ้นจริงๆในระหว่างที่กำลังเดินลงบันไดไปเขาก็ยังคงอ่านหนังสือต่ออยู่อ่านหนังสือการ์ตูนต่อไปแล้วก็เดินลงมาเรื่อยๆจนเดินมาถึงที่ประมาณชั้น2ครับ เริ่มรู้สึกว่ามันเหมือนกับมีใครบางคน กำลังเดินตามเขาลงมา ในตอนนั้นเนี่ยถึงกับหยุดอ่านหนังสือแล้วก็ค่อยๆเดินลงบันไดมาอย่างช้าๆดูให้แน่ใจครับว่ามันมีคนเดินตามลงมาจริงๆหรือไม่ พอเดินมาถึงยังที่พักบันไดครับระหว่างชั้น2กับชั้น1ก็เลยค่อยๆหันหลังกลับไปมอง ว่าเป็นใครกันที่เดินตามมาจากด้านบน เริ่มแน่ใจแล้วล่ะครับว่าไอ้เสียงที่ได้ยินมีคนเดินตามมามันยิ่งชัดเจนมากยิ่งขึ้น ก็เลยหันไปมองสิ่งที่เขาเห็นนั้นถึงกับทำให้เขา ไม่สามารถที่จะลบภาพนี้ออกไปจากความทรงจำนี้ได้เลยครับ สิ่งที่เห็นคือ ผู้หญิงสองคนครับใส่ชุดพื้นเมืองมัดมวยผม ผู้หญิงสองคนนี้ยืนควงแขนกันอยู่ด้านบนของบันไดเธอทั้งสองคนนั้นยืนจ้องหน้าเขาอยู่ ขาของเขาเนี่ยถึงกับก้าวไม่ออกราวกับว่ามีใครนั้นมาจับไม่ให้ก้าวไปไหนเลยและเธอทั้งสองครับก็ร้องเพลงบางอย่างที่ร้องว่า จูจูจูบีตัน และทั้งสองคนนั้นก็พากันควงแขนเดินลงบันไดมาหาตัวเขาทันทีที่เห็นว่าเธอทั้งสองกำลังค่อยๆก้าวขาลงบันไดมาอย่างช้าๆพร้อมกับร้องเพลงจูจูจูบีตันมาเรื่อยๆเนี่ยจังหวะนั้นรีบหันหลังกลับแล้วก็พยายามเดินลงบันไดต่อขาเนี่ยแข็งจนก้าวไม่ออกแต่ก็พยายามวิ่งครับเหมือนกับว่าเธอทั้งสองคนนั้นจะเริ่มเข้ามาใกล้ตัวเขามากยิ่งขึ้นเรื่อยๆเลยรวบรวมสติครับแล้วก็วิ่งลงมาอย่างไม่คิดชีวิตเลยตอนวิ่งมาเนี่ยน้ำหูน้ำตาไหลมาตลอดทางจำได้ว่าพอพ้นบันไดลงมาผู้หญิงทั้งสองนั้นเหมือนจะหยุดตามเขาผู้หญิงทั้งสองคนนั้นเธอเนี่ยยืนเกาะราวบันไดแล้วก็ตะโกนลงมาว่าจูบีตัน หลังจากนั้นครับพอมาถึงด้านล่างตัวเขาเองเนี่ยก็ไปเจอกับป้าตำครับแกเนี่ยนั่งดูดใบจากอยู่พอดีเหมือนแกจะเห็นสีหน้าแล้วก็คราบน้ำตาที่เขานั้นวิ่งหน้าตาตื่นลงมาสงสัยจะเจอดีเข้าให้แล้วป้าตันเนี่ยแกก็เลยถามว่ามึงเจอจูบีตันใช่ไหม เขานั้นก็พยักหน้าครับแล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงที่แบบสะอื้นว่า ใช่ครับใช่ครับผมเจอมา ป้าตำเนี่ยก็บอกเขาว่าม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 านั่งนี่เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟัง ป้าตำก็บอกว่าไอ้จูบีตันหรือผู้หญิงสองคนที่เองไปเห็นมาเนี่ย เธอนั้นคือนางโช จริงๆแล้วสองคนนี้ไม่ใช่คนมาเลเซียทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนอินโดนีเซียครับและเธอนั้นถูกฆ่าข่มขืนอยู่ในตึกนี้ ป้าตำบอกว่าจริงๆแล้วป้าตำเนี่ยอาศัยอยู่ชั้นเดียวกับเธอครับห้องของพวกเธอนั้นห่างไปไม่ไกล เขาเองก็เลยถามครับว่าแล้วป้าตันเนี่ยอยู่ตรงนี้ไม่กลัวหรอป้าตันบอกว่าไม่กลัวหรอกรำคาญจะมากกว่าตกดึกเนี่ยได้ยินเสียงร้องไห้ทุกคืนแต่ชั้นนั้นเนี่ยมันไม่มีใครอยู่มีเพียงแค่ป้าตันคนเดียวนี่แหละครับที่อาศัยอยู่เพราะว่าคนอื่นๆนั้นเขาย้ายออกจากหอนี้กันไปหมดแล้วสงสัยคงจะทนไม่ไหว พอเขาได้ยินเช่นนั้นครับก็ตกใจเหมือนกันว่า ป้าตันเนี่ยทำไมแกใจแข็งมากเลยแต่ก็พอดูออกอยู่ครับเพราะว่าแกนั้นเป็นคนที่มีอิหม่ามแข็งมากเหมือนกับว่าแกเป็นคนที่มีบุญเยอะแบบในแบบศาสนาอิสลามนะครับ สักพักหนึ่งป้าตันแกก็บอกว่าให้ตัวเขาเนี่ยรีบกลับบ้านไปเถอะให้รีบกลับไปบ้านทันทีอย่าไปแวะไหนถ้าเป็นไปได้เนี่ยได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไม่ต้องหันกลับมามองรีบเดินตรงเข้าบ้านไปเลย ซึ่งหลังจากวันนั้นเวลาไปเล่นกับพี่ชายจะต้องกลับบ้านก่อนพระอาทิตย์ตกดินทุกครั้งเลยครับเพราะตัวของเขานั้นไม่อยากจะเจอผู้หญิงทั้งสองคนนี้แล้วซึ่งทุกครั้งที่จะกลับบ้านก็ต้องให้พี่ชายเขาเนี่ยลงมาส่งที่ชั้นหนึ่งทุกๆครั้งเลย เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวความสยองขวัญที่เกิดขึ้นในต่างประเทศเขาบอกว่าเรื่องราวนี้เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เขานั้นไม่มีวันลืมได้เลยจริงๆซึ่งมันเป็นอะไรที่สยองขวัญมากๆแล้วเสียงเพลงของผู้หญิงทั้งสองคนนั้นที่ร้องดังมาเนี่ยมันยังคงก้องอยู่ในหูของเขาจนมาถึงทุกวันนี้เลยครับมันไม่สามารถจะลบออกจากความทรงจำนี้ได้จริงๆใครที่ชื่นชอบเรื่องราวสยองขวัญเรื่องราวหลอนๆก็ไม่ควรพลาดที่จะกดติดตามช่อง nuenglc นี้ไว้นะครับคุณยังสามารถฟังเรื่องราวหลอนๆในรูปแบบพอดแคสต์ได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับทั้ง JOOX แล้วก็ Spotify ใครมีประสบการณ์หลอนๆที่เจอในต่างประเทศอยากจะให้ผมเล่าในช่วงหลอนต่างแดนอีกส่งมาได้ที่ Facebook nuenglc สำหรับในค่ำคืนนี้ขอให้คุณนั้นนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
Tilly, tilly, bom, can you hear him closing in? Hiding around the corner, staring right at you.